สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2563 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลา 17:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2563 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดลครั้งที่ 3/2563 ซึ่งที่ประชุมมีการพิจารณาคัดเลือกผู้ขอรับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ทางนี้ปัจจุบันมีผู้ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลที่สำเร็จการศึกษากลับมาแล้ว 387 คน และกำลังศึกษาอยู่ 54 คนในการพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลสนับสนุนการศึกษาในแผนกวิชาต่างๆแบ่งเป็น 8 แผนก คือแผนกแพทยศาสตร์ แผนกวิทยาศาสตร์ แผนกเกษตรศาสตร์ แผนกธรรมศาสตร์ แผนกอักษรศาสตร์ แผนกทันตแพทยศาสตร์ แผนกสัตวแพทยศาสตร์ และแผนกวิศวกรรมศาสตร์ มูลนิธิอนันทมหิดลเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 ด้วยทรงตระหนักว่าราชอาณาจักรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูงจึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาได้มีโอกาสไปศึกษาต่อวิชาการชั้นสูงในต่างประเทศเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามา ปัจจุบันมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยชุมชนคลองเตย ที่สำนักงานเขตคลองเตยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานอาทิข้าวสารอาหารสำเร็จรูปเครื่องนอนและเครื่องครัวไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยชุมชนคลองเตยล็อกที่ 1 2 และ 3 หลังประสบเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้2ชั้นและชั้นเดียวปลูกติดกันประกอบกับทางเข้าออกคับแคบเป็นทางเดินเท้าจึงเป็นอุปสรรคในการดับเพลิงและขณะเกิดเหตุมีลมกระโชกแรงทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วโดยเจ้าหน้าที่จากสถานีดับเพลิงเขตต่างๆรวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้ระดมกำลังช่วยเหลือส่งผลให้มีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง 8 หลังและเพลิงไหม้บางส่วน 11 หลังประชาชนได้รับผลกระทบ 22 ครัวเรือนมีผู้บาดเจ็บ 3 รายไม่มีผู้เสียชีวิต โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรได้รับทราบพร้อมลงพื้นที่ดูสถานที่เกิดเหตุและให้คำแนะนำแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้การช่วยเหลือตลอดจนให้กำลังใจราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อให้มีขวัญกำลังใจในการดำรงชีพต่อไป องคมนตรีเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้อยดวงใจราชภัฏทั่วธานีเทิดพระบารมีองค์ราชัน วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้อยดวงใจราชภัฏทั่วธานีเทิดพระบารมีองค์ราชันที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศจัดขึ้นพร้อมกันโดยดำเนินการในพื้นที่ตั้งของแต่ละมหาวิทยาลัยประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลและถวายผ่านพุ่มราชสักการะซึ่งอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศได้กล่าวปฏิญาณตนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ถวายสัตย์ปฏิญาณในการทุ่มเทสร้างบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีมีวินัยรวมทั้งครองตนอย่างสมเกียรติของราชภัฏอันหมายถึงคนของพระราชาข้าวของแผ่นดินอย่างเต็มภาคภูมิ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมร่วมกับกรมการศาสตร์ทหารบกนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 28 จิตอาสา 904 จังหวัดนครปฐมยังได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติมอบกล้าพันธุ์พืชสวนครัวและเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมชุมชนและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่รอบศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมรวมทั้งเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นกำลังใจให้คณาจารย์นักศึกษาและประชาชนในการส่งเสริมและประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตตนเองและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ในพื้นที่หน่วยราชการในพระองค์จำนวน 3 แห่งคือที่อาคารศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตจำนวน 150 คนมีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิต ที่ศาลามหามงคลโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตจำนวน 120 คนมีสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิต ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตจำนวน 180 คนมีคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิต การบริจาคโลหิตในวันนี้ได้โลหิต 170,000 ซีซีซึ่งหน่วยแพทย์ทั้ง 3 แห่งจะนำไปเป็นโลหิตสำรองใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไปเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงทำให้โลหิตสำรองในโรงพยาบาลต่างๆมีน้อยซึ่งการร่วมการบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารในพระองค์ในวันนี้แสดงให้เห็นถึงการเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมปฏิบัติตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยปรุงอาหารช่วยเหลือประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยขึ้นที่บริเวณศาลากลางหลังแรกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเป็นแห่งที่ 7 ได้ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับอาหารที่ปรุงสุกใหม่ในวันนี้นำไปแจกจ่ายให้กับผู้พิการผู้ยากไร้และแรงงานข้ามชาติในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้ารวมกว่า 2,500 ชุดนอกจากนี้สภากาชาดไทยยังลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเพื่อมอบอาหารและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 การได้รับอาหารและชุดทานน้ำใจในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และบุคลากรทางการแพทย์ผ่านเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดโดยบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 สอบถามเพิ่มเติมโทร 1664พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดทำสินค้าที่ระลึกครอบครัวคุณทองแดงเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อสุนัขทรงเลี้ยง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำการเผยแพร่สายเลือดคุณทองแดงและจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์โดยวันนี้ได้เปิดตัวสินค้าที่ระลึกครอบครัวคุณทองแดงเป็นครั้งแรกมีเสื้อโปโลเสื้อคอกลมหมวกแก้วเก็บความเย็นเนคไทกระเป๋าและสติกเกอร์พร้อมสมุดผู้ที่สนใจหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรเพชรช็อปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขาต่างๆและศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้พระราชทานเงินในส่วนที่ประชาชนร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลในงานพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนำไปจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ทางนี้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้ดำเนินการผสมเทียมน้ำเชื้อแช่แข็งคุณทองเอกและคุณทองหยิบลูกคุณทองแดงเพื่อสืบสายเลือดลูกสุนัขหลวงชุดใหม่ได้ลูกสุนัข8สุนัขซึ่งได้นำความน่ารักมาจัดทำของที่ระลึกครอบครัวคุณทองแดงด้วย ทั้งนี้ในช่วงเช้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้บริหารคณาจารย์ผู้แทนคณะสำนักสถาบันบุคลากรและนิสิตร่วมลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดี จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ